ปัจจุบันนี้นะคะโลกของเรากำลังเผชิญกับสถานการณ์ความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีนะคะซึ่งสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ส่งผลให้สภาพแวดล้อมทางธุรกิจเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมากนะคะองค์กรต่างๆในประเทศไทยของเราเองต่างก็ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงเช่นกันซึ่งแน่นอนว่ารวมไปถึงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเราด้วยนะคะหากเราไม่มีการเตรียมความพร้อมในการรับมือที่ดีอาจทำให้เป้าหมายตามยุทธศาสตร์ที่เราได้วางแผนไว้ในอีก 3 ปีหรือ 5 ปีข้างหน้าอาจได้รับผลกระทบไปด้วยสายงานบัญชีและการเงินที่นับว่าเป็นเสาหลักขององค์กรนะคะ ในการดูแลความมั่นคงทางด้านการเงินเพื่อผลักดันให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขับเคลื่อนต่อไปตามเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่เราได้วางไว้และนำมาซึ่งความเป็นองค์กรที่มีการกำกับดูแลที่ดีเพื่อสร้างความยั่งยืนต่อเนื่องในอนาคตและในวันนี้นะคะดิฉันปิยนุชเอี่ยมสิริจากกองแผนบริหารความเสี่ยงฝ่ายกำกับและดูแลบริหารความเสี่ยงได้รับเกียรติจากคุณสุชาติโชติกะธีรกุลรองผู้ว่าการสายงานบัญชีและการเงินซึ่งได้รับตำแหน่ง Risk Management Champion ให้เข้าสัมภาษณ์ในหัวข้อบทบาทของผู้บริหารกับการบริหารความเสี่ยงของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภายใต้สถานการณ์ของโลกในปัจจุบันค่ะค่ะท่านรองคะจากตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในอีก 5 ปีข้างหน้านะคะเราวางตัวเองไว้ว่าจะสร้างมูลค่าเพิ่มด้วย Digital Innovation ดังนั้นในฐานะผู้บริหารสายงานบัญชีและการเงินมีแนวทางหรือว่ามุมมองในการดำเนินการอย่างไรเพื่อให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสามารถบรรลุถึงจุดมุ่งหมายที่วางไว้ได้ค่ะ
ก็คงเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าสายงานบัญชีการเงินนั้น เป็นสายงานสนับสนุน นะครับภารกิจของการไฟฟ้าเนี่ยมีความชัดเจนอยู่แล้วนะครับโครงการอีก5ปีดังนั้นสายงานบัญชีการเงินที่จะสนับสนุนได้ก็คือเรื่องงบประมาณ นะครับเพราะเราเห็นความสำคัญในเรื่องของงบประมาณเป็นตัวตั้งอยู่เหมือนกันเป็นภารกิจหลักเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นการสนับสนุนสายงานบัญชีการเงิน นะครับแน่นอนครับข้อแรกเลย ต้องมีความสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ นะครับข้อที่2เรามองอย่างนี้นะครับว่า เราต้องกำหนดวงเงินแล้วก็จัดหาแหล่งเงิน เพื่อให้ทันต่อระยะเวลาการดำเนินงานแล้วก็เป็นไปตามแผน ข้อที่3เราก็มองว่านะครับเราควรจะต้องจัดสรรงบประมาณลงไป ให้กับส่วนที่เกี่ยวข้องให้เพียงพอแล้วก็มีความจำเป็นแล้วก็ตามขีดความสามารถซึ่งผมเชื่อว่าในส่วนของสายงานบัญชีเงินมีความพร้อม และสนับสนุนนะครับแผนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในระยะเวลาจากนี้ไปนะครับก็คงจะเตรียมการเตรียมตัวแล้วก็ถึงเวลานั้นเราคิดว่านะครับในเรื่องของงบประมาณก็เป็นเรื่องที่คงไม่น่าที่จะต้องเป็นกังวลเท่าไหร่นะครับ
จากที่ทราบกันดีนะคะ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในปัจจุบันนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ส่งผลกระทบ และสร้างความท้าทายต่อองค์กรเป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความท้าทายในการบริหารจัดการฐานะทางการเงินขององค์กรให้มั่นคงทำให้องค์กรของเรายังสามารถดำเนินต่อไปในอนาคตตามที่วางแผนไว้ได้ สายงานบัญชีและการเงินมีการวางแผนในการบริหารจัดการปัจจัยเสี่ยงดังกล่าวอย่างไรบ้างคะ
ครับ ถ้าเราจำกันได้ ตั้งแต่มีนา 2563 เป็นต้นมา เราเกิดวิกฤตการโควิดนะครับ แล้วก็รุนแรงมาอยู่ตลอดเวลา นะครับแล้วก็มีกระทบกับในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค บ้างพอสมควรทีเดียวนะครับ สิ่งหนึ่งที่กระทบอยู่2ส่วนด้วยกันก็คือสภาพคล่องและฐานะการเงินของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดหนึ่งที่เรามีปัจจัยหรือการบริหารจัดการความเสี่ยงเราเนี่ย นะครับเราทำไป3ระดับด้วยกัน อันดับแรกก็คือเราเรียกกันว่า worst case นะครับ scenario base case scenario แล้วก็ best case scenario ทั้ง3ระดับนี้นะครับเราได้มีการจัดการบริหารความเสี่ยงของเรา นะครับแล้วก็นำเสนอท่านผู้ว่าการนำเสนอท่านกรรมการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อพิจารณานะครับว่าเราจะมีแนวทางอย่างไรในกรณีถ้า เราอยู่ในช่วงของ worst case scenario หรือกรณีที่อยู่ในช่วงของ base case ก็ตาม พร้อมกับแนวทางแก้ไขในการนำเสนอว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรบ้าง ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเราสามารถ ผ่านปัญหานี้มาได้ด้วยความร่วมมือของ ทุกส่วนงานนะครับเพื่อนๆพนักงานทุกๆท่าน มีส่วนร่วมในกรณีเช่นเดียวกัน นะครับนอกเหนือจากแนวทางที่เรา เป็นการบริหารจัดการความเสี่ยงแล้วเนี่ยนะครับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือการแต่ที่เราต้องมีแผนสำรองในการดำเนินการ เพราะฉะนั้นเรามองว่าในจุดๆนี้ถ้าเรามีการบริหารจัดการความเสี่ยง ในระดับแบบนี้แล้วสามารถดำเนินการได้ผมก็เชื่อมั่นว่านะครับในส่วนของผลประกอบการ หรือมาตรฐานสภาพคล่องทางการเงินของเราเนี่ยก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเราก็ยังไม่ได้นิ่งนอนใจ นะครับสถานการณ์ยังไม่ได้ถึงจะหมดไปเพียงแค่คลี่คลายลงเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น ปัจจุบันนี้เราก็ต้องมีการประเมิน นะครับและติดตามผลพร้อมกับรายงานท่านผู้บริหารเป็นประจำทุกๆไตรมาสเพื่อเตรียมความพร้อมและก็เป็นการจัดการความเสี่ยงอีกด้านหนึ่งเช่นเดียวกัน ก็คงจะต้องติดตามกันไปอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีการรายงานนำเสนออย่างนี้ไปตลอดเวลาเช่นกันครับ
ค่ะท่านรองคะยุคนี้นะคะเราสังเกตได้ว่าอะไรๆก็มาไวแล้วก็ไปไวนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านเทคโนโลยีรูปแบบในการดำเนินธุรกิจตลอดจนการบริหารองค์กรนะคะซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เรารู้จักกันดีในชื่อ disruption ซึ่งปัจจุบันหลายๆองค์กรนะคะกำลังได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากการถูก disrupt ในด้านต่างๆจากมุมมองของท่านรองเองคิดว่าองค์กรควรมีการรับมือหรือมีแนวทางในการบริหารความเสี่ยงในเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
คำว่า disruption แรกๆที่รู้จัก ก็น่ากลัว แล้วก็เป็นกังวลนะครับว่าเอ๊ะเราจะ แก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรบ้างหรือว่าเรามีความหมายอย่างไร นะครับผมในมุมมองของผมนะฮะผมมีความรู้สึกว่า ถ้าเราทำความเข้าใจ สองคำ อุปสรรคและก็ความสามารถขององค์กร ผมเชื่อว่า2ตัวนี้นะครับเราสามารถจะขับเคลื่อนไปได้ อุปสรรคด้านไหนบ้างนะครับผมมองว่าในจุดนี้ก็คือการที่จะต้องมีการปรับวิธีคิด ปรับมุมมองและการดำเนินการให้การดำเนินการนั้นเนี่ยให้เท่าทันและอยู่เป็นระบบ เช่นเดียวกันในเรื่องของความสามารถขององค์กรผมเชื่อมั่นว่าท่านผู้ว่าการนะครับ ขับเคลื่อน แนวทางยกตัวอย่างเช่น Clean Protein ของท่าน ได้อย่างเต็มรูปแบบและมาต่อเนื่องเรื่องของดิจิทัลผมเชื่อว่าเรามีนโยบายการบริหารความเสี่ยงและมีที่การจัดการเรื่องบริหารความเสี่ยงไว้อย่างดีเรียบร้อยถูกแล้วเพราะฉะนั้น ผมยังมั่นใจอยู่เสมอว่าถึงแม้จะมี disruption เกิดขึ้นมาก็ตามแต่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเรามีการป้องกัน เรามีนโยบายการบริหารความเสี่ยงที่ชัดเจน และ สื่อสารให้พนักงานมีความเข้าใจถูกต้องตรงกัน ปฏิบัติในแนวทางเดียวกันผมเชื่อมั่นว่า สิ่งที่เราจะน่ากลัวน่าจะเป็นสิ่งที่เราพร้อมและเตรียมที่เป็นสิ่งที่เราที่สามารถจะเดินฝ่าฟันตรงนี้ไปได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะจากมุมมองการบริหารความเสี่ยงระดับองค์กรตามที่ท่านรองได้อธิบายมานั้นนะคะหากถูกถ่ายทอดลงมาเป็นปัจจัยเสี่ยงเพื่อจัดทำเป็นแผนบริหารความเสี่ยงภายใต้สายงานของท่านรองเองท่านรองมีวิธีการกำหนดปัจจัยเสี่ยงภายใต้การบริหารงานของสายงานอย่างไรบ้างคะ
ในสายงานบัญชีการเงินเนี่ยนะครับเราเวลาเราพิจารณาปัจจัยเสี่ยงที่จะกำหนดลงไปเนี่ย เรานำปัจจัยเสี่ยงหลายๆตัวเข้ามาดูนะครับเช่น BSC ของสายงาน แผนปฏิบัติของกองการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แผนแม่บท หรือแนวต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโครงการใหม่ๆก็ตาม เรานำปัจจัยพวกนี้มาประเมินแล้วก็มาพิจารณาว่า เราปัจจัยเสี่ยงที่เราเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ต่างที่เกิดขึ้นนั้นเพียงพอหรือไม่เพียงพออย่างไร นะครับและเราก็มาพิจารณาต่อว่า อันไหนที่ไม่เพียงพอ เราพิจารณาต่อว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงขององค์กรหรือสายงาน นะครับผมยกตัวอย่างวันนี้หรือปีที่ผ่านมาก็ตาม สายงานบัญชีการเงินเนี่ยนะครับยกปัจจัยเสี่ยงที่ขององค์กรสำคัญที่สุดก็คือ การบริหารแผนลงทุน เพราะเราถือว่าแผนลงทุนนั้นเป็นปัจจัยที่ทำให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับผ่านเกณฑ์ประเมินและใช้ในการประเมินการบริหารลงทุนแน่นอนครับแผนบริหารลงทุนเมื่อไหร่ปุ๊บมีผลทำให้เศรษฐกิจเป็นการกระจายนะครับเป็นการกระตุ้นให้เกิดเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเรามองว่าการกำหนดปัจจัยในของสายงานบัญชีการเงินนั้นเราไม่ได้มองแค่สายงานอย่างเดียวนั้นเราก็มองถึงองค์กรด้วยว่า ปัจจัยเสี่ยงอะไรที่เป็นนัยยะสำคัญ และควรจะต้องให้มีความสำคัญกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือจุดหนึ่งที่เรากำหนดปัจจัยเสี่ยงที่มีนัยยะที่มีความสำคัญต่อองค์กรด้วยครับ
ค่ะ เมื่อสายงานกำหนดปัจจัยเสี่ยง รวมทั้งแผนบริหารจัดการปัจจัยเสี่ยง ภายใต้การดำเนินงานของสายงานแล้วนะคะ ท่านรองมีการถ่ายทอดนโยบาย และแผนบริหารความเสี่ยง ให้กับพนักงานในสังกัดได้รับทราบอย่างไรบ้างคะ
ครับอย่างที่ผมเกริ่นไว้แต่แรกนะครับว่าสายงานบัญชีการเงินนั้น ผมถือว่าสายงานนี้เป็นสายงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงิน เป็นสายงานที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมให้ความสำคัญกับผู้บริหารและสายงานและพนักงานในสายงานทุกๆคน นะครับโดยหลักๆรวมๆแล้วเนี่ยนะครับผมถือว่า เรื่องของความเสี่ยงเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้น เราจะให้พนักงานของเราผู้บริหารของในสายงานของเรานั้น ตระหนักถึงความสำคัญของการบริหารความเสี่ยง เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็มองว่านอกจากความตระหนักแล้วเนี่ย เราจะต้องมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการความเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อมีความตระหนักเสร็จแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสื่อสาร นะครับเราจะมีช่องทางต่างๆให้กับพนักงานได้รับรู้เข้าใจ แล้วถึงปฏิบัติเป็นในแนวทางเดียวกันเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ในตัวของการบริหารจัดการความเสี่ยง สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ มันต้องมีการรายงาน มันต้องมีการรายงานความคืบหน้า สายงานบัญชีการเงินเนี่ยจะมีการประชุมทุกๆเดือน ก็จะมีการรายงานนะครับปัญหาอุปสรรคเป็นอย่างไรบ้าง และเราเอาเรื่องนี้มาปรับปรุงและแก้ไข ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยครับบริหารจัดการความเสี่ยงได้ ค่อนข้างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพนักงานทุกคนมีความตระหนักมีส่วนร่วม และมีความเข้าใจเป็นในทิศทางเดียวกัน ผมก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งของการงานบัญชี ก็สามารถขับเคลื่อนให้องค์กรนะครับมีปัจจัยความเสี่ยงที่มีความสมบูรณ์ได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ และในปี 2564 นะคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ถือได้ว่า transform เข้าสู่ยุค Digital Utility แบบเต็มตัวแล้วนะคะ ท่านรองคิดว่าการที่เราเป็น Digital Utility จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารความเสี่ยงอย่างไรบ้างคะ
แผนยุทธศาสตร์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีข้อหนึ่งอยู่แล้วในการที่จะ ขับเคลื่อนไป Digital Utility ในความหมายของมันง่ายๆก็คือว่าการนำเทคโนโลยี ใหม่ๆมาปรับใช้กับองค์กร แน่นอนครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันลดขั้นตอนการทำงานอย่างชัดเจน นะครับแล้วข้อมูลต่างๆที่อยู่ในระบบและเอาเทคโนโลยีมาปรับใช้ ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนคือผู้บริหารสามารถนำข้อมูลตัวนี้ไปวิเคราะห์ นะครับและจะทำให้เกิดการตัดสินใจอย่างรวดเร็วด้วยข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างของสายงานบัญชีการเงินก็ตามนะครับ วันนี้เรานำ ดิจิทัลบางส่วนที่มาใช้ที่เราเรียกว่า dashboard ในการวางแผนบริหารลงทุน เราทำแอปพลิเคชันขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เพื่อให้ผู้บริหารระดับสูงได้สามารถติดตามผล สามารถจะรู้ว่าตอนนี้เขามีแผนเบิกจ่ายเป็นอย่างไรบ้าง โดยเอาข้อมูลที่เราใส่เข้าไปนั้นนะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ เป็นข้อมูลในการที่เขาจะพิจารณาว่าเขาจะเดินยังไงต่ออย่างไรบ้าง เพราะผมเชื่อดังนั้นผมจึงเชื่อได้ว่าเมื่อเราเอาดิจิตอลมาใช้นะครับ มันจะทำให้เราลดขั้นตอนมากยิ่งขึ้น การทำงานและการตัดสินใจเกิดความแม่นยำและถูกต้องยิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมเชื่ออย่างหนึ่งว่ามันจะมีผลประกอบและผลประโยชน์ต่อองค์กรอย่างมากทีเดียวครับ
ค่ะ จากที่ท่านรองได้ให้หลักการและแนวคิดในการบริหารความเสี่ยง โดยเฉพาะในเรื่องการรักษาความมั่นคงทางด้านการเงิน ท่านรองคิดว่าแนวทางในการบริหารความเสี่ยงดังกล่าว มีความสอดคล้องกับการสร้างความยั่งยืนขององค์กรอย่างไรบ้างคะ
ในมุมมองของผมนะครับคำว่าองค์กรยั่งยืนเนี่ยผมมองว่าองค์กรสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง มีผลตอบแทน มีฐานะการเงินที่เหมาะสม มีการเจริญเติบโต และก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย นะครับ ผมมองมุมนี้ก่อน เพราะฉะนั้นในส่วนของอย่างที่ผมเกริ่นเมื่อกี้ว่า ผลตอบแทนฐานะการเงิน ผมเชื่อว่าถ้าเรามีสภาพคล่อง มีฐานะการเงิน มีผลประกอบการที่ดี มันสามารถสร้างความเชื่อมั่น สามารถความเชื่อถือให้กับลูกค้าของเราได้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ มีฐานะ มีผลประกอบการที่มั่นคง และก็เชื่อถือได้ เพราะนั้นคงจะเป็นส่วนร่วมในเรื่องของการที่จะทำให้ องค์กรของเรายั่งยืนอย่างเต็มรูปแบบนะครับ เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งที่ทำให้องค์กรนั้นนะได้รับความเชื่อถือ ได้รับความเชื่อมั่นจากลูกค้ากลุ่มของเราทั้งหมดครับ
สุดท้ายนี้นะคะ หากเราต้องการนำเรื่องการบริหารความเสี่ยงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมองค์กร ควรจะต้องมีแนวทางในการดำเนินการอย่างไรคะ
ครับ ก็จริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับ ผมเชื่อว่าการที่มีส่วนร่วมและการที่จะเป็นส่วนร่วมของวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในจุดของการที่เราจะมีส่วนร่วมกับวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยผมว่าผมมีหลักคร่าวๆประมาณ5 4 5 4 5 อย่างด้วยกัน ข้อแรกเลยนะครับ ผมมองว่าผู้บริหารระดับสูง ต้องมีส่วนสำคัญ ที่จะนำการขับเคลื่อนตัวนี้ออกไปให้ได้ ประการที่2เราต้องมีนโยบายที่ชัดเจนและมีความสำคัญด้วยเช่นเดียวกัน ประการที่3ผมมองว่างี้นะครับว่าเราต้องมีการส่งเสริมและปลูกฝังพนักงาน นะครับให้ปฏิบัติทั้งองค์กรพร้อมๆกัน ประการที่ 4 เราก็มองว่าผมมองว่ามันต้องมีการติดตาม ประเมินผลในสิ่งที่เราทำ สุดท้าย ผมมองว่า น่าจะมีการพิจารณาแก้ไขปัจจัยความเสี่ยง ให้ทันต่อยุคต่อสมัยและเหมาะสมต่อกาลเวลา นะครับผมมองว่าแน่นอนครับถ้า เดินตามหลักการประมาณนี้ได้เนี่ยผมเชื่อมั่นว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมองค์กร ต่อไปอย่างยั่งยืนต่อไปข้างหน้าด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ในท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าการนะครับท่านกรรมการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ที่ให้ความสำคัญ กับการบริหารความเสี่ยง การมีนโยบายที่ชัดเจน มีการจัดรูปแบบมีการดำเนินการที่ทำให้เรารู้สึกว่าการบริหารความเสี่ยงไม่ใช่เรื่องยาก นะครับแล้วพอเราสามารถปฏิบัติได้ สุดท้ายต้องขอบคุณพนักงานทุกๆคน นะครับทั้งอยู่ในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ที่มีส่วนร่วมที่ทำให้การบริหารความเสี่ยงคือนโยบายจัดการความเสี่ยงนั้นเป็นด้วยความเรียบร้อยและเราสามารถเดินไปได้ด้วยความที่เราไม่ต้องกังวลเพราะเนื่องจากมีความชัดเจนมีนโยบายมีท่านบริหารที่ให้ความสำคัญนะครับและก็มีความมีส่วนร่วมนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆคนที่มีส่วนร่วมของเราพวกเราชาวการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกๆคนครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณท่านรองสุชาติเป็นอย่างสูงที่ได้มาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ ตลอดจนมุมมองต่างๆในด้านการบริหารความเสี่ยงในวันนี้นะคะ ซึ่งทางกองแผนบริหารความเสี่ยง ฝ่ายกำกับดูแลและบริหารความเสี่ยงหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ความรู้ที่ได้รับในวันนี้จะทำให้ทุกคนในองค์กรสามารถนำแนวทางไปใช้ในการทำงานของท่าน หรือภายในหน่วยงานของท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะดิฉันและท่านรองต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ